สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาชวนทำยำแหนมสดนะครับ ก็เป็นเมนูที่กินกับข้าวก็ได้ หรือจะใช้เป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ เป็นรสชาติที่แซ่บจี๊ดจ๊าดเลยนะครับ ผมเริ่มต้นจากการเตรียมส่วนผสม เราใช้น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว 1 ลูก คนส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายเข้ากันนะครับ เติมพริกจินดาซอยลงไป แล้วก็เติมหมูสับที่กับรวนสุกลงไปประมาณ 1 ถ้วยให้มีน้ำคลุกคลิกนะครับ มากสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ได้ที่แล้วนะครับ เราก็ใส่เนื้อตัวแหนมลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยขิงซอย แครอทซอย แล้วก็หัวหอมซอยครับ คนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะครับ เพื่อให้น้ำมันซึมเข้าไปในตัวเนื้อของแหนมนะครับ พอได้ที่ครับ เราก็จะทำการเติมผักอีก2ชนิดก็คือขึ้นช่ายกับผักชีซอยลงไปนะครับ คนส่วนผสมอีกทีนึงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ รสชาติก็จะพอดีเลยนะครับ อร่อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะใส่เป็นถั่วลิสงนะครับ คั่วสุกลงไปแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานครับ ก็เป็นเมนูที่อร่อยมากนะครับ แล้วก็กินแก้เอือมดีนะครับ ยังไงลองทำทานกันดูนะครับ